บุกตี้กันอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้จะมาสอนการ เปลี่ยนแป้นพิมพ์ นะให้เป็นแบบ เหมือน iPhone นะคะ คือนี่เราใช้ iPad นะ เนี่ย พอคุณพิมพ์ว่า เนี่ยแล้วก็ ทางไว้สุดก้านะคะก็ ถ้าไม่เขียนอังกฤษก็ไม่เป็นไร นี่นะคะคือวิธีการ และก็ I N
แกนี่จะคุณปากเป็ดขอต้อนรับสู่สถานีอวกาศอาธรรมอาธรรมอาธรรมอร่อยอาธรรมเอ๊ะนายได้ยินหรือเปล่ามีคำว่าอร่อยสงสัยเอ็กโคของฉันจะตอบจริงๆนะแต่เอาเถอะนั่นก่อนสิฉันเตรียมสไลด์เล่าเรื่องมาให้ด้วย10
ก็
ปีก่อนตอนนั้นฉันสะพายเป้เข้ายุโรปแล้วก็มาเจอกับก๊วนเด็กมหาวิทยาลัยแคนาดาดีแลนคือคนที่
ถามว่า
popular ที่สุดในกลุ่มแต่ฉันคือคนที่แก่ที่สุดก็เลยมีการแข่งกันเด็ก
มีเจลลี่บีนอยู่ในขวดกี่เม็ด
โอ้ฉันหลับตาแก้โจทย์ปัญหาแบบนี้ก็ยังได้เลย
พายของขวดเท่ากับพายคูณรัศมียกกำลัง
นายวัดรัศมีของขวดเป็นเซนติเมตรใช่ไหม
เปล่าเป็นนิ้วเศษส่วนของนิ้วจะได้คิดง่ายว่าพายเท่ากับ 22 ส่วน
ลองอ่านดูนะคะ
7
นายไม่ใช้ค่าพายเท่ากับ 3.14 เหรอ
โอ้ให้ตายเถอะนะ
ก็จะพาไปดูกันนะคะว่าวิธีการเปลี่ยนแป้นพิมพ์เปลี่ยนยังไง
นายเหลือศูนย์แล้ว
โอเคนายคิดผิดแล้วถือว่าถูกแต่นายไม่ได้อธิบายวิธีคิด
นะคะก็เข้าไปที่ การตั้งค่านะคะ
อีก 20 นาทีฉันอธิบายแน่
แล้วภริยาของท่านทูตก็ยื่นหนังสือร้องเรียนเล่าสั้นๆคือฉันถูกห้ามเข้าประเทศอัลเบเนียอีกเด็ดขาดเลยแต่ประเด็นคือฉันก็โดดเดี่ยวอยู่ในอิตาลีตอนนั้นมืดยิ่งพอดีฉันก็เลยไปที่หอเอนเมืองปิซ่านายรู้อะไรไหมที่นั่นไม่มีพิซซ่าขายแหละฉันบอกว่าหมายความว่าไงหอเอนเมืองปิซ่าแท้ๆชื่อมันก็บ่งบอกอยู่แล้วว่าปิซ่าน่ะแต่พวกเขายืนยันว่าไม่มีพิซซ่าให้ฉันฉันไม่ใช่ไอ้โง่นะฉันเลยบอกไปว่าพวกนายมันเด็กพิเศษไม่ได้เลิกเลยอะไรแต่อีแค่นายทำหอเอนและฉันก็นึกได้ฉันจะทำหอเอนของฉันเองบ้างจากนั้นมันก็จะกลายเป็นจุดดึงดูดนักท่องเที่ยวและฉันก็จะขายสินค้าที่ระลึกฉันจะรวยเป็นล้านๆซึ่งฉันจะเอาเงินนี่แหละไปลงทุนในโครงการสุดเลวขั้นที่สองคือ
ตั้งค่า เข้าไป แล้วก็ถ้าใครอยากเป็นแป้นพิมพ์ธรรมดาอยากได้ สีก็ได้ รอสักครู่กำลังอัปเดตนะคะ
ทำให้ทุกตึกในโลกนี้เอนให้หมดเลยและหอเอนเมืองปิซ่าจะไม่แปลกพิสดารอีกต่อไป จากนั้นฉันก็จะทำให้อาคารของฉันลงมาตั้งตรงจะกลายเป็นจุดดึงดูดนักท่องเที่ยวเพราะเป็นตึกเดียวที่ตั้งตรงนี่ฉันเพิ่งคิดได้เลยนะสดๆร้อนๆเหมือนไม้อัจฉริยะอย่างนี้แหละต้องทำให้เอนและทำให้ตรงนะเข้าใจฉันนะฉันจะต้องใช้เครื่องทำให้เอนและตั้งพร้อมกันจากอวกาศอวกาศอวกาศอร่อยอวกาศ
วิธีการเปลี่ยนแป้นพิมพ์คือ นี่คือแป้นพิมพ์ธรรมดาไอ้นี่คือแป้นพิมพ์ธรรมดา นี่คือแป้นพิมพ์ iPhone นะคะ ก็ภาษาเป็นภาษา ไทย
นั่นไงได้ยินอีกแล้วนายได้ยินไหมเสียงเอ็กโคก่อนอันสุดท้ายเรื่อยไป
ถ้าคุณลองไปพิมพ์ดูมันก็จะเป็นภาษาไทยทั่วไปนะคฮะ
ฉันจะต้องเป็นตัวอยู่หน่อยแล้ว
ว้าวด่านนี้หวาดเสียวดีจัง
บางทีก็ไม่เปลี่ยน
ดีนะที่หนูเคยได้ป้ายตัดเลือดจากของ
แค่
และได้ถึง50ไหมในวันเดียวนะ
คือว่า
ถ้างั้นก็เอาละเมลิซ่าสิ่งที่ต้องจำเอาไว้เวลาไต่ลวด
ก็เป็นเลย ก็ไม่เป็นไรแค่
ว้าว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 
นี่
เห็นไหมง่ายจะตายไป
โอเค
เบลล่าช่วยหน่อยสิ
ไม่ครับ PE 0.10.4
โอ้พระเจ้าขอบคุณนะคะที่บอกให้อิซาเบลล่าช่วยหนู
ขออภัยค่ะแป๊บนึงแค่
ถ้าพี่ไม่ทำแบบนั้นแล้วจะให้ทำแบบไหนบอกอิซาเบลล่าให้ปล่อยน้องตกหรือไง
ดีใจที่ช่วยเธอได้
เครื่องทำให้เอนได้รับการตั้งค่าอัตโนมัติแล้วถ้ามันทำงานเมื่อไหร่แม้แต่ฉันก็หยุดมันไม่ได้เหลืออย่างเดียวก็คือต้องเปิดประตูเหล็ก
จอเพน ก็ ถ้าจะพิมพ์นะพิมพ์เป็นภาษาไทยนะ
อาจต้องใช้เวลาสักหน่อย
Go to money นะคะ pay นะคะ
ไม่รู้จักพี่มองไปไม่เห็นพื้นเลยแต่ไม่ต้องรู้หรอกยังไงเราก็ผ่านได้
เราต้องรู้สิจ๊ะว่ามันลึกแค่ไหนจะได้รู้ว่าควรกลัวประมาณไหนแล้วอย่าตะขอเกี่ยวเชือกลงไปดูได้นี่
MINECRAFT ก็
1 2 3 เห็นไหมแค่นี้ก็รู้แล้วว่ามันลึกแค่3 วินาที
มีแค่สองอย่างแค่นี้ เดี๋ยวจะทำให้ดู ถ้าเป็น
เรียบร้อย
เหมือนเดิมเดี๋ยวจะทำให้ดูนะ
ง่ายแถวนี้เป็นหุ่นปากเป็ดอีก15 วินาทีเครื่องทำให้เอนก็จะเปลี่ยนเป็นของฉันให้กลายเป็นหอเอนแห่งดรดูเฟนชเวิร์สแต่สังเกตเห็นว่าไม่มีปุ่มทำลายตัวเองไม่มีคันโยกกลับไม่มีปุ่มยกเลิกมันป้องกันตุ่มปากเป็ดอย่างรอบคอบไม่มีอะไรจะมาหยุดฉันได้หรอก
เตรียมไว้ก่อน แล้วจะ เปลี่ยนให้ดูนะคะว่าเปลี่ยนยังไง
ไม่ ไม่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 หยุดนะหยุดนะหยุดนะ ไม่หยุดนะ นายทำแบบนี้ทำไมฉันเลยต้องเปิดประตูเข้าไปตั้งนับถอยหลังเครื่องทำให้เอนใหม่อีกรอบหนึ่ง
นี่ เราเปลี่ยนให้ดูนี่คือแป้นพิมพ์ธรรมดา
โอเค เราจะเข้าไปแล้วนะ
ปรับได้หมุนได้อะไรได้
ถ้ามีตะขอเกี่ยวกับเชือกสักหน่อยก็คงจะดีนะ
จริงด้วยเราไปหาตะขอเกี่ยวที่ไหนนึกออกแล้ว
นี่คือแป้นพิมพ์ธรรมดานะครับ
อุ๊ย
แล้วก็
โอ้ดูสิคะพี่
นี่คือแป้น
ทางเราของเราจะทำยังไงดีพี่ได้ป้ายเนตรนารี50ป้ายในวันเดียวนะคะจริงค่ะพี่แคนเดสจะพาเราออกไปเองใช่ไหมคะพี่แคนเดส
พิมพ์ iPhone
ฉันแกล้งทำ
อะไรเนี่ย
ฉันทำอย่างนั้นเพื่อจะเข้าไปดูคอนเสิร์ตถ้าไม่ได้อิซาเบลล่ากับน้องชายพี่พี่คงทำไม่สำเร็จ ทีนี้มาช่วยพี่กันได้หรือยังอะ
หนูคะก็งั้นมาให้หนู
นี่จ้ะ
ถ้าหนูดึงเชือกผูกรองเท้าออกมาเล็กเลย
ความเร็ว
ทุกคนจับไว้
ตัวชี้ความเร็วตัวชี้ ก็เร็ว
มันต้องให้ได้อย่างนี้สิฉันนึกว่าเธอจะช่วยพวกเราฉันจะคิดว่าเธอจะเป็นเนตรลีลาที่ดีซะอีกอะ
เร็วจริงๆว่ะ
เนตรนารีต่างหาก
ฉันพูดอย่างนั้น
เดี๋ยวกระเป๋ามีคันโยกเดี๋ยวหนูเอื้อมไม่ถึง
พี่ก็เอื้อมไม่ถึงเหมือนกัน
ไม่ใช่ที่นอนที่เราต้องยกของเชือกผูกรองเท้าแน่
โอ้นี่กลายเป็นภารกิจสินะ
พี่ยังมีเชือกอีกข้างหนึ่งนั่นไงดูสิ
ก็จบไป ใครไม่เชื่อว่า Minecraft เล่นได้จริง ก็
เย้
ความเร็วของมันก็ไม่เหมือนเดิม
ฉันยังมีเวลาพอจะปิดน้องชายก่อนไปเล่นสเก็ตแม่คะ
ค่ะเมลิซ่าเรากลับบ้านกันเถอะ
เรียบร้อยทีนี้ก็ หายไปไหนแล้ว มันไปทำอะไรตรงนั้นอ่ะ ไม่
ก็ดูระบบของ Android GPU
ต้องมาดูนี่ไปเล่นกับ น้องสร้างเขาวงกตยักษ์ที่
Style App Style Board Style
สวนหลังบ้านค่ะเขาวงกตนะจ๊ะ
Folder อะไรนั่นนะคะ
ตะกี้มันยังอยู่อะเอาล่ะเคเดสเข้าบ้าน
คือว่า
จัดจัดจัด
นั่นก็คือว่า
ว้าว ทุกนายตามแผนไปหมดเลยแฮะ
แต่เราลืมคิดอันนี้ไป เอาละพวก ฉันเห็นทางออกแล้ว และ
คือว่าอะไรอ่ะ
ว้าว มันลดอย่างต่ำ3 วินาทีเนี่ย ดีแล้วล่ะที่สาวๆเป็นฝ่ายชนะ
บายเมลิซ่าที่น่าเจอกันจ้า
ทุกอย่างเรียบร้อยดีแล้วนะ
เฮ้ยฉันยังไม่ได้เนยแข็งเปรียบเปรยเลยเนยเนยวอมแบทเนย ฮะสงสัยเอ็กโคจะไปเรียนแล้ว
ไม่ค่อยมีใคร เป็นเรา คือว่า ถ้าใครอยากให้เรา สอนการทำอะไรก็กระโดดไม่เลย ใต้คลิป description เหมือนกัน เปิดเครื่องบินถ้าเปิดมันก็ไม่มี นี่ค่ะ เปิดโหมดการบินนะฮะ คือเป็นการบินบินทั่วโลก ก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe และกดไลค์นะ